เราจะเลือกสสกันยังไงอะเมื่อเรายังไม่รู้จักการเลือกตั้งสสกันเลย แหม ก็คนไทยตั้งกว่า หกสิบห้า ล้านคนน่ะ จะมีสสได้กี่คนล่ะคะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนั้น รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กำหนดให้มีสสจำนวน ห้าร้อย คน
โอ้โห ตั้ง ห้าร้อย คน
มาจากการเลือกตั้ง สอง แบบได้แก่สสแบบแบ่งเขตและสสแบบบัญชีรายชื่อสสแบบแบ่งเขตคือสสที่มาจากเขตเลือกตั้งโดยการแบ่งเขตเลือกตั้งประเทศออกเป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า เขตนั่นคือประชาชนจะมีสิทธิ์เลือกสสได้เพียงหมายเลขเดียวหรือที่เรียกกันว่าเขตเดียวเบอร์เดียวแบบที่สองหรือเรียกเต็มๆว่าสสแบบบัญชีรายชื่อคือสสที่มาจากพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครในแบบบัญชีรายชื่อเรียงลำดับไว้จำนวนไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารายชื่อหมายถึงประชาชนจะมีสิทธิ์เลือกพรรคการเมืองที่ตนชื่นชอบได้เพียงพรรคเดียวเหมือนกัน
สามกรกฎาคมนี้นะคะ เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบนะคะ
กกต.สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม